สวัสดีครับ อันนี้คือตรงนี้จะปลูกเขาครับ ยังไม่ได้ไถเพิ่งจะถม ถมเพิ่มไปให้มันให้มันอันให้มันสูงขึ้น ปรับคันแท่ใหม่ครับ ปรับให้สูงให้ใหญ่เลย ตัวนี้เขียดน้อยขึ้นหลายอยู่ด้วยนี่ เขียดน้อยน่าจะขยายพันธุ์ตรงนี้แหละ มันก็สิไข่ลงนี่ไข่ลงนี่มันก็สิออก หวกน้อยออกแม่แพร่ลูกกันครับ นั่นน่ะหัวพอรอไปแล้วนะเขียดจะนาบ่ เขียดน้อยเขียดจะนานั่นนะ โอ้หลายตัวอยู่ตัวนั้น เป็นปอแป๊บปอแป๊บอยู่นะครับ ก็ยังมีให้เห็นอยู่เขียด เขียดจะนาเขียดน้อยครับ มุมนั้นก็มีจะน่าจะมีหลายตัวอยู่ อันนี้ดันดันขั้นแท่ใหม่ครับ ดันขั้นแท่ขึ้นมาใหม่ เพื่อให้มัน ดูสวยงามแล้วเขามันก็สิได้งามนำ โอ้แถบๆนั้น ตอนนี้ คนก็ ทยอยสร้างบ้านใหม่กันครับหลังจากที่ ชะลอการสร้างกันมา สามสี่ปีเนาะสามปีสองปีสามปี อันนี้เอาพันธุ์อ้อยมาลงไว้ ติดบ่ติดก็ สู่ไปเด้อ อันนี้บ่อปลา บ่อปลานี่ก็ ก็จะอาจจะเอาเป็นเอ่อ ทำเป็นกระชังแยกครับ ถ้าซื้อมา ถ้าซื้อปลานิ่นปลาตะเพียนมาเลี้ยงเพราะว่า บ่อมันใหญ่ บ่อมันใหญ่แล้วก็ลึกครับ อาจจะอาจจะแยกบางบาง บางบางชนิด แยกบางชนิดมาเป็น ใส่อัน เลี้ยงในคอกอะเลี้ยงในเอ่อตะข่ายนะครับผมเลี้ยงเป็นกระชังเนาะ ส่วนปลาธรรมชาตินี่เพิ่นอยู่กับหลายอยู่ ปลาธรรมชาติครับ มุมนี่ก็เขียดน้อยหลายอยู่พุ่นขึ้นยุบยับยุบยับอยู่ เพิ่นก็คงจะออก ไข่ออกลูกนั่นนั่นนั่นนะ เขียดหรือกบนั่นนะ นั่นนะมุมมับมุมมับอยู่ ลมบ่นี่ โอ้ปูปูปู ปูก็มี มีปูมีเขียดโอ้อุดมสมบูรณ์อยู่เลยครับนี่ครับ ได้อยู่ได้อยู่มองนี่ มีเขียดน้อยมีปู นะเต้นจับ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  โอ้ปูหลายอยู่ครับนี่ปู นี่แหละเพิ่นว่านี่นี่ ซื้อพันธุ์ปู ผมว่าบ่ต้องซื้อก็ได้เลยครับนี่ อยู่ตรงนี้ก็มีหลายหลายหลายแม่อยู่ ปูนอยู่ผุนก็มีครับผม โอ้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ ไปต่อไปต่อครับ อันนี้ตรงง่ายครับ เพิ่นก็อยากอยู่น้ำเนาะเพิ่นก็มาเกิด ตรงทางรถ ตรงนี้มันต้องใส่รถเที่ยวครับ ถ้าเกิดว่าเวลา เฮ็ดธุรกรรมอหย่างมันก็ต้องใส่ มันต้องเอาลบมานี่ครับ ต้นจาน ต้องเอาลบมาเข้าไอ้ ขอบขอบสระครับ บ้านนี้ก็สิ ปลูกผักบุ้ง ปลูกผักบุ้งในนา